ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกับช่องอีสานพาคุยเช่นเคยครับผม วันนี้ครับจะพาพี่น้องเพื่อนๆที่ชอบรถฟอร์ดนะมาชม รถคันนี้ครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว Wildtrak 4x4 อันนี้ลูกค้าจัดเต็มเลยครับผม เปลี่ยนกันชนหน้า ล้อแม็กบันไดข้าง โรบาร์ กันชนหลังทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดครับ มาในชุดของ HAMER ของแท้นะ ทุกชิ้นเลยนะครับผมตัวนี้ จัดเต็มจัดแต่งจัดสวย ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ 4x4 Wildtrak นะครับ เครื่อง 210 แรงม้า เกียร์ออโต้ 10 สปีด ขับ 4 ดิสหลังด้วยนะครับตัวนี้ ท็อปสุดนะครับ เอาซะจำไม่ได้เลยครับเปลี่ยนใหม่หมดกันชนหลัง ชุดข้างหลังก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ สไตล์ออฟโรดจริงๆ แต่ว่าล้อยังเป็นแบบ ตัวนี้ล้อลูกค้าใส่ล้อขอบ 20 นะครับ สวยมากครับ ดิสเบรกหน้าหลัง นี่แม็กขอบ 20 ดำคาดแดงสวยครับ สีดำตัดแดงสวยมากเลยครับ ตอนนี้เทรนกำลังมาแรงครับ ลูกค้ายกขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้ยกขึ้นประมาณ 2 นิ้ว ว่าแต่งลุยในเมืองครับลุยในเมืองหรือลุย ดูครับผม บันไดข้างนี่ก็ยังเป็นแบบของ HAMER ของแท้ของจริงจัดเต็ม ท่านใดนะที่สนใจ แต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้ก็สั่งมาได้นะครับ กับช่องอีสานพาคุย ก็ไฟหน้าไฟท้ายใส่มาหมดครับผม นี่กันชนหน้าดูกันชัดๆครับผมดูกันชัดๆ สวยมากครับตัวนี้ ตัวนี้ก็นี่ มือของแท้ครับ มีตาโลโก้รับประกัน ว่าแท้จริง แต่งได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ แต่แต่งเรื่องราคาชุดแต่งเดี๋ยวคุยกันได้ครับผมว่าลูกค้าจะเอาขนาดไหนแต่งมากขนาดไหน หรือจะไม่ใส่ชุดของ HAMER ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นชุด อุปกรณ์ทั่วไปนะฮะ ราคาอาจจะถูกลงนะ นี่ครับล้อแม็ก20ครับผม ยกขึ้น2นิ้วนิดนึง สวยครับ ส่วนภายในลูกค้าก็ใส่สภาพของเดิมนะครับ ไม่อะไรเพิ่มเติมครับ สวยจริงๆ ดูยังไงก็สวยกับ Ford Ranger ไฟท้าย แข็งแกร่งครับ กันชนของ HAMER ยอดครับ สวยครับ นี่ภายในก็เดิมๆครับ ไม่เพิ่มเติมอะไรครับผม นี่ก็เตรียมส่งมอบครับ ลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถครับผม อุปกรณ์ภายในยังคงเดิม เพราะตัวนี้ภายในก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว เพราะก็รู้ๆกันอยู่ว่า สวยอยู่แล้วครับสำหรับ Wildtrak นะ ท็อปสุดท็อปจริงก็คันนี้แหละครับ ขับ4ครับ เบรกมือไฟฟ้า สวยครับ ดูยังไงก็สวย สำหรับลูกค้านะฮะที่สนใจก็สั่งจอง สั่งได้นะครับ ไฟหน้าแบบ3จุดโลโก้ Ford ตัวหนังสือใหญ่ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ หรือลูกค้านะครับท่านใดที่ชอบโปรแบบส่วนลดทางเราก็ยังจัดให้ได้นะครับ หรือว่าจะชอบแบบแต่ง ก็สามารถจัดกันได้นะครับ คุยเพิ่มเติมกันได้ครับผม จะซื้อสดซื้อผ่อนจัดไฟแนนซ์ดาวง่ายผ่อนสบาย กับ Ford สนใจครับติดต่อมาครับช่องอีสานพาคุยสวัสดีครับ